หุ้นเทคโนโลยี 3 ตัวนี้คือเครื่องพิมพ์เงินตัวจริง ธุรกิจชิป AI แบบสั่งทำของบรอดคอมยังคงขับเคลื่อนการติดตั้งระบบขนาดใหญ่ของผู้ให้บริการคลาวด์ระดับโลก ServiceNow ยังคงเป็นผู้นำในตลาดระบบอัตโนมัติของ Workflow สำหรับองค์กร Oracle ครองตลาดฐานข้อมูลองค์กร และมีแพลตฟอร์ม AI ที่ปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่ง ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ต ภาคเทคโนโลยีได้สร้างความมั่งคั่งมหาศาลให้กับผู้ถือหุ้น บริษัทบางแห่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล ขณะที่บางบริษัทก็สร้างแอปพลิเคชันผู้บริโภคที่กลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ใช้นับพันล้านคน นี่คือ 3 บริษัทยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีที่สร้างผลตอบแทนระยะยาวอย่างยอดเยี่ยม และยังน่าสนใจที่จะลงทุนในตอนนี้ 1. บรอดคอม หรือ AVGO ยักษ์ใหญ่ด้านโครงสร้างพื้นฐาน AI ที่มีพอร์ตโฟลิโอของชิปกึ่งตัวนำแบบสั่งทำพิเศษ และโซลูชันซอฟต์แวร์โครงสร้างพื้นฐาน ไตรมาส 2 ปีงบประมาณ 2025 รายได้ 15 พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 20% EBITDA ปรับปรุงอยู่ที่ 10 พันล้านดอลลาร์ หรือ Margin 67% กระแสเงินสดอิสระ 6.4 พันล้านดอลลาร์ เงินสดในมือ 9.5 พันล้านดอลลาร์ คืนเงินให้ผู้ถือหุ้น 7 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว ปันผลบวกซื้อหุ้นคืน ธุรกิจชิป AI ตัวเร่งแบบสั่งทำ และระบบเครือข่าย AI เป็นหัวจักรหลักของการเติบโต รายได้จากชิป AI โต 46% เป็น 4.4 พันล้านดอลลาร์ รายได้จาก AI Networking พุ่งกว่า 170% คาดว่าไตรมาส 3 รายได้ชิป AI จะโตอีก 60% เป็น 5.1 พันล้านดอลลาร์ บรอดคอมทำงานกับไฮเปอร์สเกลเลอร์ 3 รายใหญ่ที่วางแผนติดตั้ง 1 ล้านคลัสเตอร์ AI ภายในปี 2027 Tomahawk 6 Switch ของบรอดคอมช่วยสร้างคลัสเตอร์ AI ขนาดใหญ่ ลด Latency เพิ่มแบนด์วิดท์ และลดการใช้พลังงาน การซื้อ VMware มูลค่า 61 พันล้านดอลลาร์ ก็เสริมแกร่งให้กับธุรกิจซอฟต์แวร์โครงสร้างพื้นฐานที่มีมาร์จิ้นขั้นต้น 93% และมาร์จิ้นการดำเนินงาน 76% 2. ServiceNow หรือ NOW ผู้ให้บริการโซลูชัน AI สำหรับองค์กร และระบบอัตโนมัติของ Workflow ผ่านแพลตฟอร์ม NOW ไตรมาส 2 รายได้จาก Subscription 3.1 พันล้านดอลลาร์ โต 22.5% รายได้รวม 3.2 พันล้านดอลลาร์ โต 2.5% ตั้งเป้ารายได้ Subscription เกิน 15 พันล้านดอลลาร์ในปี 2026 Now Assist ชุดเครื่องมือ Generative AI ในแพลตฟอร์ม Now คาดสร้างรายได้สัญญารายปี 1,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2026 จาก 250 ล้านดอลลาร์ต้นปี 2025 ฐานลูกค้าใหญ่ ลูกค้า 528 ราย จ่ายเกิน 5 ล้านดอลลาร์ต่อปี ลูกค้าที่จ่ายเกิน 20 ล้านดอลลาร์ต่อปี โตมากกว่า 30% อัตราต่อสัญญาใหม่ 98% สะท้อนความเหนียวแน่นของผลิตภัณฑ์ กระแสเงินสดอิสระ 535 ล้านดอลลาร์ ซื้อหุ้นคืน 361 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียว เงินสดและการลงทุน 10.8 พันล้านดอลลาร์ปลายไตรมาส 3 Oracle ORCL ผู้พัฒนาและจำหน่ายโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์บวกซอฟต์แวร์ฐานข้อมูลที่รองรับงาน AI ที่ซับซ้อน เทคโนโลยีฐานข้อมูลทำงานร่วมกับ OCI และยังรองรับ AWS Google Cloud Azure Oracle Database 23 AI ช่วยให้ธุรกิจใช้ข้อมูลของตัวเองกับ LLM ยอดนิยมได้ พร้อมความปลอดภัยเต็มที่ ผลประกอบการไตรมาส 4 ปีงบประมาณ 2025 รายได้ 15.9 พันล้านดอลลาร์ โตขึ้น 11% OCI โต 52% เป็น 3,000 ล้านดอลลาร์ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานทั้งปี 20.8 พันล้านดอลลาร์ โต 12% Backlog โต 41% เป็น 138 พันล้านดอลลาร์ คาดว่าจะโตอีก 100% ภายในสิ้นปีงบประมาณ 2026 คืนทุนให้ผู้ถือหุ้น ซื้อหุ้นคืน 150 ล้านดอลลาร์ บวกปันผลเกือบ 4.7 พันล้านดอลลาร์ในปีงบประมาณ 2025 คาดการณ์ปีงบประมาณ 2026 รายได้ OCI โต 70% รายได้รวมมากกว่า 67 พันล้านดอลลาร์ โต 16% สรุปทั้ง 3 บริษัท Broadcom ServiceNow และ Oracle ต่างมีธุรกิจ AI ที่แข็งแกร่งกระแสเงินสดมหาศาล และสามารถคืนทุนให้ผู้ถือหุ้น จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่มองการเติบโตระยะยาว ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเทพลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ